นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลบางนอนที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางนอน โปรดเลือกนายชลามีมะแม่ หรือรองกุ้ง เบอร์สาม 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 ผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางนอน นายชลามีมะแม่ หรือรองกุ้ง เบอร์สาม อดีตรองประธานสภาอบตบางนอน อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางนอน อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางนอน พร้อมทีมงานผู้บริหารมืออาชีพที่มากด้วยผู้มีประสบการณ์ ทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชน พร้อมทำงานทันที รองนายกอันดับที่หนึ่ง นายจิตติ เลิศศักดิ์วานิช อดีตรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนอง จบการศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการจัดการการศึกษา มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รองนายกอันดับที่สอง นายบุญเลิศอินจันทร์อดีตเคยรับราชการกรมขนส่งทางบก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
จบปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวอรุณรัตน์ใสสุข อดีตสจสองสมัย เป็นที่ปรึกษา นายธนวัฒน์เหล่าสุทธิวงศ์ หรือตาลลูกหมอพงศ์ จบปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ เป็นเลขานุการ
บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
ทีมรวมพลังบางนอน ทีมงานผู้มากด้วยผู้มีประสบการณ์ ทำงานจริง ไม่ทิ้งประชาชน พร้อมทำงานทันที วิสัยทัศน์และนโยบายการบริหารงาน หนึ่ง นโยบายด้านการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษา สนับสนุนทุนการศึกษาเด็กเรียนดีแต่ยากจน และให้มีสวนสาธารณะไว้พักผ่อนและออกกำลังกายของชุมชน ส่งเสริมด้านคุณภาพและสาธารณสุข สอง นโยบายโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาปรับปรุงประปาตำบลให้มีคุณภาพ ปรับปรุงแหล่งกักเก็บน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อเอื้ออำนวยประโยชน์แก่ชุมชน มีถนนและคูระบายน้ำเพื่อการสัญจรได้สะดวกทุกหมู่บ้าน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
สาม นโยบายด้านวัฒนธรรมประเพณีส่งเสริมสนับสนุนงานประเพณีต่างๆ สี่ นโยบายด้านการเมือง การบริหาร มุ่งการมีส่วนร่วมโดยผ่านความคิดเห็นของประชาชนระดับหมู่บ้าน ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร และระบบคอมพิวเตอร์ของหมู่บ้าน ให้จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านมี ไวไฟ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แท น คนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ขอเชิญชวนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปเลือกนายกเทศมนตรีคนใหม่เลือกนายชลามีมะแม่หรือรองกุ้งเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามและเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางนอนเลือกทีมรวมพลังบางนอนทีมงานคุณภาพโปร่งใสชัดเจนเป็นธรรมพร้อมก้าวนำมุ่งพัฒนาเพื่อความเจริญก้าวหน้าของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลบางนอน
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางกิ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
น
เดอะทิดดอทคอม
ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ด
ขอีเสนอผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางนอนเขตหนึ่งหรือสทเขตหนึ่งในนามทีมรวมพลังบางนอนเบอร์สิบสามเบอร์สิบหกและเบอร์สิบเจ็ดซึ่งประกอบไปด้วยเบอร์สิบสามนายอดุลสุขแดงหรือสทบ่าวอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางนอนเบอร์สิบหกนายประสบทองเมืองศักดิ์หรือเก๊กเบอร์สิบเจ็ดนายวุฒิชัยยุทธสงฆ์หรือโก้มาน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
เป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมอยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกทีมรวมพลังบางนอนเลือกนายกเทศมนตรีคนใหม่เลือกนายชลามีมะแม่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
หรือรองกุ้งเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางนอนเขตหนึ่งหรือสทเขตหนึ่งโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบหกและเบอร์สิบเจ็ดเลือกทีมรวมพลังบางนอนโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบหกและเบอร์สิบเจ็ดเป็นสทเขตหนึ่งยกทีม
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที